อ่ะสวัสดีพี่ลาวพัฒนา กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ <coughs> กดไลค์กดแชร์ด้วย สองร้อยสามคนดูพี่สวัสดีกับอีกหนึ่งรอบหนึ่งนะครับยินดีกับคนที่ได้ รัฐบาลไทยด้วยนะครับวันนี้ สองกับห้าไม่มาแต่สายด่วนมาบนล่างเลยนะครับก็ยินดีด้วยสำหรับคนที่ได้ แล้วก็ยินดีกับคนที่ได้สามตัวด้วยนะครับเมื่อเช้าคนดูไลฟ์สด สามพัน คนนะครับบอกแล้วว่า ฝันเห็นพญานาคนะครับแล้ว ฝันดีมากนะครับ ผมบอกแล้วว่าฝันเห็นพญานาคสีดำนะครับมีโชคใหญ่แน่นอนแล้ว หลายคนก็ได้สามตัวด้วยนะครับเพราะผมบอกว่าพญานาคผมตีเป็นแปดเก้าเลยตั้งแต่ทำคลิปเรียเมื่อวานแล้วนะครับแล้ววันนี้ผมบอกในไลฟ์สดว่าผมเอาเจ็ดใส่มันสวยสุดแล้วผมบอกแล้วว่าเลขมันน่าจะเรียง มันมาเรียงจริงๆก็ยินดีด้วยส่วนใครที่ด่าผมก็เรื่องของมึงนะครับ เก็บกิริยาต่ำๆไปใช้ที่บ้านมึงนั่นแหละไม่ต้องมาด่าผมนะครับ ไม่ได้ไปทำร้ายใครไม่ได้ไปฆ่าใครนะครับ ไม่ได้ก็เรื่องของมึงนั่นแหละ ที่มาด่าโน่นนี่นั่นเวลาให้มาดูก็ไม่ดูนะคนอย่างผมไม่เคยหลังออกดูแล้วนะครับ เออ มาพูดแบบกิริยาต่ำทรามมากนะที่มาด่าผมเนี่ย เออ ฝากไปทัวร์ลงมันหน่อยนะครับอืม ฝากฝากทัวร์ไปลงมันหน่อยนะ ยุงก็หลายครับอ่ะสี่ร้อยเก้าสิบห้าคนดูวันนี้อยู่กับบ้านใหม่พี่ตำลาวร้อยหนึ่งบาทมีกลุ่มแนวทางเข้าฟรีวันนี้อยู่กับบ้านอะไรวะ เห็นไหมสี่เจ็ดมาแล้ว มาออกนอยล่าง ผมให้อะไรไปก็ไม่รู้ผม เหนื่อยมากเลยตอนเนี้ย ให้เลขผมยังจำไม่ได้เลยผมให้อะไรไป ผมให้อะไรไปเพราะวันนี้ผมให้หกกับสอง ก็สไตล์เดิมผมให้หกสีก็ออกสี่เจ็ด <coughs> เอาพี่พี่วันนี้อยู่กับบ้านอะไรเนี่ยเดี๋ยวดูบ้านก่อนนะ <coughs> กดไลค์กดแชร์ด้วยกดไลค์กดแชร์ด้วย ให้ในบ้านก็พี่อย่าเข้าบ้าน นอยไม่ให้ครับนอยผมให้ในนอยถ้าวันไหนมีวันไหนมีลาวผมไม่ให้นะครับแต่ถ้าวันไหนไม่มีลาวผมก็ให้ แต่ถ้าอยากได้แบบพรีเมียมจัดเต็มเข้าบ้านผมเชื่อหลายๆคนนะได้โชคผมเชื่อหลายๆคนได้ทั้งเจ็ดเจ็ดแล้วก็ได้ทั้งเจ็ดแปดถ้าพี่เชื่อผมในวันนี้แล้ววันนี้ไลฟ์นี้ใครจะเข้าบ้าน ผมจะไม่เปิดอีกแล้วนะครับ ผมจะไม่ให้อีกแล้วผมจะให้อีไลฟ์นี้แค่ไลฟ์เดียวนะให้น้ำหอมแล้วก็ได้เข้าบ้านสามเก้าเก้าแต่ผมไม่ได้มีของเยอะแล้วก็มีกำไรให้พี่ด้วยนี่ จะมีกำไรแบบนี้ให้พี่สามเก้าเก้าเหมือนกันแล้วพี่จะได้เข้าบ้าน ผมจะเปิดแค่วันนี้วันเดียวแล้วรอบหน้าจะไม่มีของจะไม่ จะเข้าบ้านจะไม่ได้ของแล้วตอนนี้ผมเปิดรับเข้าบ้านเดือนตุลาแล้วผมบอกพี่แล้วเมื่อเช้านี้ผมแตกสามตัว แล้วผมบอกพี่แล้วว่าผมฝันเห็นพญานาคสีดำอะยังไงต้องมีโชค แล้วก็มีอย่างที่พี่เห็นเลยครับผมไม่ต้องมานั่งแถไถใครนะแต่คนที่ว่าผมนะก็ เอากิริยาคำต่ำๆของพี่นะไปใช้ที่บ้านพี่เถอะเออ เอาไปใช้กับครอบครัวพี่เถอะครับไม่ต้องมาใช้กับผม เพราะผมไม่เคยหลังออกผมไม่เคยแถไถใครอยู่แล้ว เอออย่าเอานิสัยแบบว่าเห็น เหมารวมนะครับคนที่เขาให้จริงๆน่ะคนที่เขาให้แม่นๆน่ะมันก็มีเออไม่ใช่ว่าจะเหมาไม่ใช่ว่าจะมาเหมารวมนะครับ เออคงจะเห็นพวกแม่นหลังออกเต็มเฟซเฟซไอ้เนี้ยละสิเออแล้วขึ้นฟีดดีมากเลยนะบอกเลย ไอ้พวกหลังออกเนี่ย พี่ก็เห็นอยู่แล้วนะ ขึ้นฟีดดีมากเลยนะไอ้พวกหลังออกเนี่ย เออไม่รู้มันทำไปทำเหี้ยอะไรเออขอพูดแบบ แบบประกันตรงๆเลยนะ อ่ะผมถามแม่ๆหน่อยวันนี้ได้กันไหมสามตัว ตาผมไม่ค่อยจะมองเห็นแล้วตอนเนี้ย เพราะว่า สามตัวผมเข้าหมดมือเลยเมื่อนี้ผมไลฟ์ เออ ตาเริ่มลายแล้วครับตอนนี้แต่ว่าบ่เป็นไข้ดี บ่ได้ ผมว่าผมก็เจ๋งพอแหละเพราะผม ผมผมบอกแล้วว่าผมไม่จำเป็นจะต้องมานั่งบอกก็ได้พี่ไอ้เลขอะไร เลขที่พญานาคน่ะเออผมซื้อคนเดียวก็ได้ครับ แล้วเป็นไงอ่ะคนก็ถูกกับผมเยอะแยะแต่มีเม้นมีเม้นหนึ่งเม้นเหี้ยมากนะครับเออพูดตรงๆเม้นเหี้ยมากนะเอากิริยาต่ำๆมาไปใช้บ้านมึงนั่นแหละ เออ สร้างภาพว่าเป็นนักสายบุญอีเหี้ย ผมไม่ใช่อาจารย์นะบอกก่อนนะ ผมไม่เคยแทนตัวเองว่าอาจารย์นะ อย่าให้ผมด่านะอย่าให้ผมปากแซบนะบอกเลยนะกูด่า บอกเลยนะปากดีนะนะเที่ยวมาแบบ มันบอกว่าผมมันบอกว่าอะไรนะไหนบอกว่าสองมาชัวร์สองเจ็ดสองศูนย์ห้าศูนย์ห้า สองศูนย์ห้าเจ็ดห้าศูนย์พอหวยออกตอแหลอีดอกว่าท่านมึงเก็บไปใช้บ้านมึงเถอะอีเวนอืม คำต่ำๆแต่คำคำแบบกิริยาต่ำๆเนี่ยมึงเก็บไปใช้บ้านมึงเถอะเพราะคนคนอย่างกูไม่เคยแม่นหลังออกอยู่แล้ว แป๊บหนึ่งพี่ ผมขอเปลี่ยนลิงก์บ้านก่อนแป๊บนึง วันนี้ตำราวร้อยสองบาทนะกดลิงก์ได้กดลิงก์เลยอ่ะผมถามพี่ๆก่อน ผมแม่นหลังออกไหมเออผมถามหน่อยดิผมแม่นหลังออกไหมวันนี้ได้กันไหมเจ็ดแปดเก้าเนี่ยที่ผมให้พี่ไปเนี่ย คนดูตั้ง สามพันคนผมย้ำแล้วย้ำหนานะ แต่อีเวนนี่มาจากไหนก็ไม่รู้ เออ ผมปากอย่าให้ผมปากแซบนะผมบอกก่อนนะวันนี้ตำราวร้อยหนึ่งบาทนะพี่กดลิงก์ได้กดลิงก์เลยมีกลุ่มแนวทางก็ฟรี <coughs> เดี๋ยวผมขอแก้แป๊บหนึ่งรอดึงดูดคนมาแป๊บหนึ่ง เนี่ยมันด่าผมเนี่ยพี่ดูนะ เนี่ย เออใครว่างๆก็ไปทัวร์ลงให้หน่อยนะสร้างภาพแม่งว่าเป็นนักสายบุญอีเหี้ยมาพูดแบบนี้ไหนบอกว่าสองมาชัวร์แล้วมึงไม่ดูมันไม่แหกตาดูล่ะ ทั้งโพสต์ทั้งคลิปแล้วรู้ไหมมันโพสต์ตรงไหนมันโพสต์ใต้คลิปเลียวมันว่าผมน่ะ ตั้งมันมันว่าผมน่ะ ตั้งเวลาคลิปเลียวไว้คนอย่างผมน่ะไม่จำเป็นที่จะต้องทำหรอกครับ เออให้เข้าก็เข้าไม่เข้ามันก็ไม่เข้า น่าเกลียดแม่งเที่ยวมาด่าคุณ เก็บไว้ใช้บ้านมึงน่ะแหละกิยาต่ำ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 ซักสร้างนะอีควายเออ ศูนย์เด้ย้ายว่าวเด้อีพรจันทร์มึงเอาไปไว้ใช้บ้านมึงน่ะอืม กิยาต่ำต่ำน่ะมึงเอาไปใช้บ้านมึงน่ะแหละ ย้ายว่าวเด้เออ แบ่งปันก็แบ่งปันให้ด้วยใจเด้แต่มาถือดานี่บ่แม่นเด้เออบ่แม่นอาจารย์เด้ว่าวเลย เออบ่แม่นอาจารย์เด้บ่เคยแทนตัวบ่เคยแทน บ่เคยแทน ว่าอาจารย์เด้อย่าให้ด่าเด้ว่าวเลย ดีก็ดีเด้ แป๊บนึงนะพี่ผมขอ วันนี้ตำราร้อยหนึ่งบาทบ้านใหม่ ขอดูแป๊บนึง งงมากแม่ง สงสัยน่าจะโดนแดกอะพิมพ์แบบนี้โดนแดกทั้งปีทั้งชาติแหละบอกเลย คนอื่นทำไมเขาถูกล่ะ ให้มันโดนแดกทั้งปีทั้งชาติเลยล่ะ พี่ไม่ต้องถามหรอกว่าผมบล็อกไหมผมบล็อกมันไปแล้วครับแต่ว่าเรามาเล่าสู่กันฟังนะใครทัวร์ลงได้ไปทัวร์ลงมาเลย แป๊บหนึ่งนะพี่วันนี้อยู่กับบ้าน บ้านอะไรเนี่ย ผมเข้าไปแล้วเมื่อกี้นี้ วัดรอบนี้ตัวหนังสือไม่เยอะ อาโชค <coughs> เนี่ยใครกดลิงก์ได้เนี่ยที่ผมปักหมุดเนี่ยใครใช้ iOS เนี่ยพี่กดไปเลยเนี่ยกลุ่มเข้าฟรีเนี่ย นี่คนกดเข้าไปแล้วห้าคนเนี่ยบ้านบ้านรวมโชคนะพี่นะกดเข้าไปเลยใครอยากกดอะกดเข้าไปเลยครับบ้านรวมโชคนี่คนเนี่ยคนเริ่มเข้าไปแล้วใครกดได้กดเลยนะพี่นะกดเข้าไปเลยบ้านรวมโชควันนี้ตำลาวหนึ่งร้อยหนึ่งบาท อ่ะก่อนจะไปบ้านรวมโชคพี่ขอมามดจัดให้เดี๋ยวผมขอดูก่อนตอนนี้กำไรท้าวเวสเหลืออยู่สิบสองเส้นกำไรปู่ย่าเหลือสิบเอ็ดเส้นสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเข้าห้องฟรีครับ ไม่เก็บปลายทางครับสัตว์หนึ่งพันสามร้อยคนดูเนี่ย เออผมเชื่อได้ทั้งบนทั้งล่างแน่นอนถ้าพี่เชื่อผมนะ เพราะผมฟันเจ็ดบนแต่ผมไม่คิดว่าเจ็ดจะอยู่ข้างล่างด้วยถึงแม้ว่าสองกับห้าผมไม่มาแต่ผมก็เจ๋งพอเพราะผมผมก็ผมก็บอกแบ่งปันพี่ว่าผมซื้อเจ็ดแปดเก้าแล้วผมพูดย้ำ หลายรอบมากแล้วคนก็ถูกกับผมเยอะมากแต่เม้นบางเม้นเม้นเหี้ยเม้นแบบ แบบ เม้นแบบ ไม่ไม่ไม่ดูตาม้าตาเรือเออว่าเขาว่าเขาได้หรือไม่ได้ อ่ะพี่เอากำไรก่อนเลยกำไรปู่ย่า ผมบอกพี่เลยนะมันมีหลายสีแล้วแต่พี่จะได้แบบไหนยังไงนะครับมันจะได้ไม่เสียเวลาผมเหนื่อยมากเลยวันนี้ นี่ครับ ที่ผมใส่นี่จะเป็นปู่ย่าปู่ย่าจะมีสีดำกับสีทองปู่ย่าจะเหลือทั้งหมด ปู่ย่าจะเหลือทั้งหมดสิบเอ็ดเส้น รหัสกเก้าสิบแปด สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเข้าห้องฟรี